โปรดทราบที่นี่สถานี บางมูลนาก ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมายขอบคุณค่ะ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟ หรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ
รถนี้ออกจากสถานีบางนาไปแล้วส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสงสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ